ภาคเหนือที่จังหวัดกำแพงเพชรก็มีประชาชนทยอยเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขากำแพงเพชรเพื่อขอลงทะเบียนเราชนะรับเงินช่วยเหลือ 7,000 บาทของรัฐบาล ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและลงทะเบียนระบบออนไลน์ไม่เป็น เจ้าหน้าที่ก็ได้จัดเตรียมสถานที่กางเต็นท์และนำเก้าอี้ไว้บริการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นางอุบลแย้มคล้ายอายุ 60 ปี บอกว่าเดินทางมารอตั้งแต่ตี 5เพื่อขอลงทะเบียน และหวังจะได้รับเงินนำมาซื้อข้าวสารและอาหารลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว
สมาร์ทโฟนไม่มีค่ะ
อืมใช้รุ่นเก่าอยู่นะ
จะรุ่นเก่า
ที่เป็นปุ่มกด
ใช้ปุ่มกดค่ะ
แล้วจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ไปซื้อของค่ะ
อืมแต่เมื่อโทรศัพท์มันเก่าเราจะซื้อแบบสมาร์ทโฟนใหม่ๆไหม
เล่นไม่เป็นค่ะทำไม่เป็นค่ะ
อ๋อแต่ก็จะไปซื้อของใช้จ่ายเนี่ยนะ
จ้าค่ะซื้อของค่ะซื้อข้าวสาร
เช่นเดียวกับที่จังหวัดนครสวรรค์ประชาชนนำหลักฐานบัตรประชาชนเดินทางไปที่ธนาคารเพื่อขอเข้าลงทะเบียนโครงการเราชนะวันแรก หลายคนก็บอกว่าอยากได้เงินช่วยเหลือ 7,000 บาทมาใช้จ่ายในครอบครัว เพราะว่าหลังการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก็ทำให้รายได้ลดลงค่ะ
ไม่เคยได้สักอย่าง เพราะว่ามันทำให้ติดเลยนะลงไม่ติด เขาติดกันแต่บางทีไม่ติดแต่ลงมาตรงหนตรงหนแล้วไม่ติดว่างั้นน่ะสอบไปผ่านแบบนั้นแหละ ครับ
ตอนนี้ลุงก็ มาเดินทางมาลงเพื่อที่จะ
ครับ
ได้รับเงินส่วนนี้
ครับ
ถ้าลุงได้เงินส่วนนี้นะลุงจะไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ไปกดของนะแบบซื้อข้าวสารกดของข้าวสารอะไร ของแก้ในครัวเนี่ยนะแฟบสบู่แล้วทุกอย่างอ่ะ
ที่จังหวัดเลยประชาชนทยอยลงทะเบียนรับสิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ อย่างเช่นนายพิษสุวรรณโกศิยมงคลกุลก็เปิดเผยว่าการลงทะเบียนโครงการนี้ทำไม่ยาก แค่เข้าไปในเว็บไซต์ทำตามขั้นตอน กรอกรายละเอียดแล้วก็รอรหัส OTP กรอกรายละเอียดตามขั้นตอนนะคะ ก็มองว่าโครงการนี้อาจแก้ปัญหาไม่ตรงจุด และอยากให้จ่ายเป็นเงินสดมากกว่า เพราะว่าการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันอาจจะเอื้อประโยชน์ให้คนบางกลุ่มประชาชนไม่สามารถเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างอื่น หรือว่าไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถได้เลย เช่นเดียวกับที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชาวบ้านตื่นตัวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ แต่ว่าบางคนที่เพิ่งอ่านคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนพบว่าหากเคยได้รับสิทธิ์คนละครึ่งแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เราชนะใหม่ เพียงแค่รอเช็คสิทธิ์ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ แต่หลายคนก็ยังกังวลว่าอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์และอยากให้รัฐบาลจ่ายเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีแทนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ